เปิดประเดิมงานวันนี้ด้วยทอดกุ้งค่ะมื้อเจ้าค่ะ ทอดกุ้งนะคะ ทอดปลาของแอนเองค่ะ กำลังจะต้มยำทำแกงอะไรก็ไม่รู้นะคะเนาะ นี่ค่ะ แล้วนะคะ พอแล้วเรียบร้อยค่ะ เราก็จัดการปิดน้ำมันไว้นะคะเนาะ งานของเรา เดี๋ยวมาเอากล่องมาใส่ทอดกุ้งสักแป๊บนึงนะคะเนาะ พอเดินถอยหลังนะคะ นี่ค่ะ กล่องทอดกุ้งเขาสิใส่แบบนี้นะคะ ก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ เราจะแยกข้าวแยกพวกน้ำจิ้มพวกผักผักสลัดนะคะเด้อ เราสิบ่ได้ใส่ผสมลงไป มันสิกรอบแล้วก็ถ้าเราใส่แบบนี้มันสิบ่นิ่มนะแม่ค่ะ กรอบอร่อย ดีกว่าเราสิไปใส่แล้วก็ปิดฝาปิดกล่องพลาสติกนะแม่ค่ะ ถ้าแบบนั้นมันจะทำให้อาหารทอดของเรานิ่มตัวลงนะคะ ทำหน้าที่ผัดไข่ อย่าสิอยากเอาตะกะหลิวมาโขกหัวกันนะคะ แกงก็เรียบร้อยแล้วค่ะ มา เดี๋ยวมาเอาไปเสิร์ฟกันนะคะเนาะ เราก็สิจัดการเอามาตั้งไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พร้อมบริการพร้อมส่งนะคะ แบบนี้ หันมาถึงฝั่งนี้เขาก็จะจัดการตักของเขานะคะ เออ เอามาตักให้เบิ่งนำแหน่ เออ นั่นนะคะ นี่ดู อันนี้เต้าหู้นะคะ แกงกะทิเต้าหู้ค่ะ เสร็จนะคะ พอละ เรียบร้อย แล้วก็เอาเบอร์ผัดเส้นมาตักให้แน่เนี่ย มาตักเลย ผัดเส้นแล้วแล้วแล้ว เอาผัดเส้นมาตักเลย เออ นี่ ผัดเส้นเท่ากับสิมีมากมาย <laughs> มากมายหลายผัดเส้นนะคะ ฝรั่งเพิ่นก็กินผัดเส้นดีดีดีมื้อเจ้า ก็คือว่าล่ะเนาะ เพิ่นบ่ได้ใหญ่มานำข้าวคือเราค่ะ ขนาดบางเมนูนี่ มีเส้น เออ มีข้าวกับแกงกะทิแบบนี้ก็เปลี่ยนเป็นผัดเส้นเด้มื้อเจ้า เออ เปลี่ยนเป็นผัดเส้น นี่คือปิดฝาเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ปิดฝาเรียบร้อยเราก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่สิไปให้กับทอดค่ะ ค่ะ บิลของเราเราก็จะเตรียมเอาไปติดไว้แบบนี้ให้เพิ่นรู้ว่า บิลนี้ก็คือลูกค้าสั่งมาแบบนี้ค่ะ โทรศัพท์ก็มานะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับโทรศัพท์กันค่ะ ไห อ๋อ อ๋อ Det tar sig tio femton minuter. Ha det så bra, hej hej. เราก็มารับออเดอร์บิลแบบนี้เสร็จ เราก็จะไปจัดการทอดไปจัดการทำของเรานะคะ ไปค่ะลุยค่ะ Vill ni ha kvitto på den?
Nej tack, det är bra.
Ja.
Right? But I think it's just we we try to go once a year uh to
Så, varsågod.
Tack så mycket.
Tack Ken, ha det så bra. Hej då.
Uh, so it's uh.
เราก็จะส่งไปแบบนี้ค่ะ ทอดรวมของเรานะคะ อันนี้นี่สิเพิ่มไก่เสียบไม้ไปด้วยสามไม้นะคะ เอากระสิเอาออกค่ะ แล้วก็จะมีปอเปี๊ยะเจ็ดชิ้น ไก่หาชิ้นค่ะ ขายอยู่ในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าโครนเนาะค่ะเนาะ ถ้าชุดร่วมแบบนี้ นั่นก็คือแกงกะทิไก่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือแอนต้มมันจะทำแกงมัสมั่นเนาะค่ะเนาะ นี่ ฟดดวงๆเลยเนาะค่ะเนาะ อาหารของเรา เป็นกล่องเป็นเกอมาเราก็จะเตรียมไว้แบบนี้นะคะโอ้ขั้นหัว กำลังเบาอยู่ดีๆเดี๋ยวเสียสมาธิไปเลย ต้มมันของเราใส่มัสมั่นค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะไปเอา กล่องมาใส่อะไรนะคะ เบอร์สามสิบสองค่ะลุงปานาค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ นี่นะคะ ไก่เสียบไม้สามชิ้นเราก็ใส่ลงไป ราดด้วย ซอสแสนอร่อยของเรานะคะ ส่วนอันนี้ ไก่ก็โอเคแล้วเราก็ตักไปพักน้ำมันไว้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้นี่ มันสิเป็นชุดของเขามันสิร่วมมาเลยนะคะนี่ สิบ่ได้ว่าอุ้ยทำไมเอาไปใส่รวมกันเอเล่อย่างนั้นนะคะเพราะว่าเราเขียนอยู่ในเมนูให้ลูกค้ารู้ว่า เรา อะไรนะคะเข้าผสมกันไปใน กล่องเดียวกันเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนข้าวของเราเนาะค่ะเนาะ ลงเขาสาวอุดรค่ะ ถ้าถ้าหมดเราก็จะหุงใหม่เรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ส่วนปอเปี๊ยะก็ได้แล้วนะคะ เป็นกระสิเอามาใส่ร่วมแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ คือ อันนี้ลูกค้าเขาจะรู้ว่ามันรวมอยู่ในกล่องเดียวแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้เลยนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคูณค่ะกล่องนี้คูณเองนะคะ คูณ สามจุดสอง ค่ะไม่รู้ว่าตกอยู่เท่าไหร่นะคะเขาก็สิเขียนซื้อ ซื้อเสียงเรียงน้ำไว้ด้วยค่ะ อันนี้ผัดไทยไก่นะคะ ส่วนเมนูนี้คือ สามสิบสอง คือเบอร์เขาทอดรวมค่ะเบอร์สิบสามก็คือ ผัดไทยนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ ข้าวของเราอันนี้ข้าวสองกล่องนะคะส่วนอันนี้ก็จะข้าวหนึ่งกล่องค่ะ เราไม่ต้องเขียนนะคะข้าวหนึ่งกล่อง ก็สิประมาณนี้ค่ะกุกของเราก็จะทยอยทำกับข้าวมาให้เราเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อาหารของเรากำลังที่จะมาเรื่อยๆค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือแกงกระทงแกงกะทินะคะ นี่ค่ะ เบอร์สิบแปดนะคะแกงกะทิของทางร้านเราค่ะเขาก็สิเตรียมไว้แบบนี้นะคะเนาะฉันลืมแล้วว่าฉันจะทำอะไรก็ไม่รู้นะคะเขาก็สิเฮ็ดไว้แบบนี้ค่ะจัดการเตรียมไว้แบบนี้ทุกวันนะคะวันนี้เราทำงานสองคนนะคะ เฮาก็สิเตรียมผักเตรียมอะไรอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศของการที่เราขายอาหารตามสั่งก็จะประประมาณนี้เลยค่ะ แล้วแอนก็จะมาจัดการเอาใส่ถุงไว้รอลูกค้า อาหารที่เขาทำเสร็จที่เขาขึ้นบิลเสร็จให้เฮาค่ะ เพราะว่าเวลาลูกค้ามาเอา เราก็ดูตามบิลแล้วก็จัดการส่งเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เฮาก็สิไปเอาบิลแบบนี้มาค่ะมื้อเจ้าค่ะ เอาบิลแบบนี้มาเฮาก็จัดการน่ะ เก็บอาหารใส่ในถุง แล้วก็ เตรียมใส่เตรียมคงเตรียมข้าวรอส่งได้เลยประมาณนี้ค่ะ การทำงานของเฮาเนาะค่ะเนาะ เอาฝามาปิดได้เลยเนาะค่ะ เขียนชื่อเสียงเรียงนามให้เขานะคะ จัดการ ส่งจัดการใส่ถุงไว้ เวลาลูกค้ามา ก็สะดวกในการส่งค่ะ อาหารของเฮานะคะเนาะ จัดแต่งเป็นชุดไว้ค่ะ การทำงานจะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับมือของเราเลยเด้อค่ะเด้อ บาง คนก็สิว่า อุ้ยนู่นนี่นั่น แต่ละที่แต่ละทางก็ทำไม่เหมือนกันด้วยนะคะเขาสิไปว่า อุ้ยเพิ่นคือเฮ็ด เพิ่นคือเฮ็ดจั่งซี้หม้องหั้นหม้องนี้เพิ่นคือเฮ็ดจั่งซี้ทำไมคุณไม่ทำเหมือนกัน บ่แม่นนะคะเฮาเฮ็ดคนละอย่างค่ะบ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดคือกันเสมอไปลูกค้าของเราก็มาแล้วเนาะค่ะเนาะฮัลโหลฮัลโหล Har du beställt?
Fyra, fyra stycken rätter, ja.
Fyra maträtter. Så vi får se. Kyckling trettiotvå. Kyckling räkor det blir femhundratrettiosex.
Ja, kan få lite växel. femhundra sa du, tre sex.
Jajamän. Japp. นี่นะคะ เราก็ได้เงินสดมาแล้วก็กด อ่า เท่าไหร่นะนี่หกร้อย ใส่เครื่องลบไปในตัวเลยนะคะ
Vi tar här kronor.
หกสิบ สี่
Kronor behöver jag inte.
Vad sa du?
Inga kronor behöver du, jag kan du behålla.
โอเค Jag hämtar växelpengar. ตอนนี้ก็ไม่มีเงินทอนให้ลูกค้าด้วยเนาะค่ะ ขอ ยืม เงินทอนมันหมดค่ะ ทอนไปหกสิบสี่เนาะค่ะ สิเอามาแตก
Ja, jättebra.
Så,
Tack snälla.
varsågod, vill ni ha kvitto på den?
Det löser sig.
Varsågod.
Tack ska du ha.
Tack själv, ha det så bra. Hej då, hej. ทุกๆครั้ง ถ้าลูกค้ามาซื้ออาหารของเฮานี่เฮาสิถามลูกค้าได้ลุงป้าน้าอาว่า คุณต้องการ ใบเสร็จไหม เพราะว่าแอนเคยเจอแล้วหลายๆคนถ้าดูคลิปแอนมาก่อนก็สิฮู้นะคะ เคยเจอแบบว่า อ่าถ้าสกงสแกตมาตรวจถ้าเราบ่ถามเขาจั่งซี้เขาก็สิคิดว่าเราไม่เอาเงินเข้าไปในใน kassa รึอยู่นี่เขาก็สิเรียกว่าเงินดำนั่นเองเนาะค่ะเนาะพอเราได้ตังมาเหมือนเมื่อกี้แล้วนะคะแอนยืมตังแอนไปสี่สิบบาทนะคะเออหกสิบบาทแอนก็สิจัดการแลกนะคะเอาใบร้อยขึ้นมานะคะแล้วก็สี่สิบใช่ไหมเมื่อกี้เออหกสิบใช่ไหมเอาขึ้นมาสี่สิบค่ะเข้าไว้ใน kassa เนาะค่ะเนาะเงินอยู่ใน kassa นี่บ่แม่นเงินแอนนะคะตอนนี้ยังไม่ใช่เงินแอนนะคะมันสิเป็นเงินแอนก็ต่อเมื่อหักภาสงภาษีเรียบร้อยแล้วนู่นนี่นั่นเฮายืมออกมาเท่าใดเฮาก็ต้องคืนเท่านั้นนะคะเฮาเราเอาของเราออกจากกระเป๋าเราเท่าไหร่เฮาก็ต้องคืนไปเท่านั้นเฮาต้องจำให้ได้เพราะว่าทุกๆวันนี้ kassa เฮานี่สิมีเงินทอนอยู่มื้อละเท่านั้นมื้อละเท่านี้แล้วแต่ทางร้านเราจะจะจัดเตรียมไว้นะคะฝั่งประเทศสวีเดนนี่เพิ่นสิเคร่งครัดมากเลยนะคะแบบว่าเวลาเพิ่นมาตรวจนี่ skatt มาตรวจนี่สิกดเข้าไปเบิ่งใน kassa เลยนะคะว่ามีเงินทอนอยู่เท่าไหร่สมมติว่าแอนเอาเงินทอนไว้ในใน kassa นี่วันละห้าร้อยใช่ไหมคะแล้วเฮาขายไปจั่งซี้เฮาขายไปจั่งซี้ถ้าสมมติว่าเฮาบ่สแตมป์เข้าไปใน kassa เกินไปน้ำกระป๋องหนึ่งเราก็ถูกปรับนะคะคือมีเงินอยู่ใน kassa เกินมาแอนขายน้ำกระป๋องละสิบเจ็ดโครนใช่ไหมคะถ้าเกินมาสิบเจ็ดโครนอะอะอานั่นก็หมายถึงว่าเจ้าเอาเงินดำค่ะเจ้าต้องเจ้าต้องถูกปรับนะคะเออเฮาถึงแบบว่าระมัดระวังกันแบบว่าถ้ายืมก็ต้องคืนมาให้มันตรงเป๊ะจั่งซี้ค่ะก็สิเป็นประมาณนี้นะคะการทำงานของเราในแต่ละวันเดี๋ยวเรามาดูมาชมตอนต่อไปนะคะจัดการบรรจุใส่กล่องเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือไก่ทอดเอยอะไรนะคะทอดร่วมค่ะหลายๆคนก็สิแบบว่ารู้แล้วนะคะว่าทอดร่วมของเฮามีหยังแน่ค่ะมีไก่เสียบไม้ไก่ทงไก่ทอดแล้วก็ปอเปี๊ยะก็ว่ากันไปการวางของเรานี่เราต้องวางกระโปกกระเปกนะคะกลยุทธ์การขายค่ะเขาก็จะได้เต็มกล่องขึ้นมานะคะส่วนอันนี้ก็คือผัดหมี่เหลืองเนื้อค่ะมื้อเจ้าค่ะเป็นจังไดหน้าตาอาหารของเฮาเป็นตากินบ่คะไปแล้วนะคะโอ้โหลูกค้ามาอีกเพียบค่ะแม่ค้าก็แบบว่าถ่ายคลิปเฉยนะคะไปแล้วค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย